สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Penguinhut Monster ทุกคนนะครับ วันนี้ครับแอดวินจะมาสอนวิธีการฝึกโยไคนะครับ การฝึกโยไคนะฮะจะมี วิธีการที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะฮะเฉพาะตัวทีเดียวนะครับ เราต้องไปทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับ ค่า stat ของโยไคกันก่อนดีกว่าฮะอันนี้ผมจะ ให้ดูนะครับที่เลเวล 99 เลยนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ค่า stat พื้นฐานจะมีอยู่ 5 อย่างครับ คือ HP นะฮะอย่างตัวนี้อยู่ที่ 466 นะครับ Strength ค่าพลังโจมตีกายภาพนะครับ Spirit หรือว่าพลังโจมตีเวทนะครับ Defense พลังป้องกันและ Speed ความเร็วนั่นเองนะครับ โยไคแต่ละตัวนะครับก็จะมีค่าพลังที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามที่ตัวมันถูกเซตเอาไว้นะครับ อย่างเช่น นี่ฮะ เจ้า Snartle ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าพลังโจมตีที่สูงมากๆครับ 272 เลยทีเดียวนะครับรองลงมาก็จะเป็น 226 คือ speed นะครับ ก็คือตัวละครมันถูกเซตเอาไว้อยู่แล้วครับ ว่าเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับ สาย strength นั่นเองนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าชิวฮาวานะฮะ เจ้าตัวนี้จะเป็นสายผสมครับ จะเห็นว่า strength ของมันนะครับ แล้วก็ spirit ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเลยนะครับ สามารถโจมตีได้ทั้ง 2 แบบเลยนะฮะ และตัวนี้ครับก็เป็นสาย heal นะครับ มีพลังโจมตีเวทที่ค่อนข้างสูงสูงเลยทีเดียวนะฮะ 240 นะครับ ค่าพลังตรงนี้นะครับ มันถูกเซตเอาไว้แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่า ถ้าหากเราฝึกมันให้เป็นนะครับ ตั้งแต่เลเวลแรกๆ จนถึงเลเวล100เนี่ย ถ้าเราฝึกเป็นนะครับ โยไค2ตัวสามารถที่จะมีค่าพลังที่แตกต่างกันได้นะครับ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ วิธีการนั้นก็คือการใช้นิสัยของโยไคนั่นเองนะครับ ตรงที่เขียนว่า ATTD เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนิสัยของมันนะครับ ว่ามันมีผลยังไงกับโยไคนะครับ ในเกมโยไคนะครับจะมีนิสัยอยู่ทั้งหมด 12 แบบนะครับ ในแต่ละนิสัยนะครับก็จะส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของค่าพลังหรือว่า stat ของโยไคนะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นนิสัย Grouchy อันแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าโยไคของเรามีนิสัยนี้นะครับ เมื่อเขา level up นะครับเขาก็จะได้ stat โบนัสนะฮะเป็นพิเศษขึ้นนะครับ ปกติสมมุติว่าโยไคตัวนั้น level ขึ้นนะครับจะได้ Attack 2 อยู่แล้วนะครับ หรือว่า Strength นั่นเองนะครับ stat Attack ที่ว่านี้คือแทน Strength นะฮะ ปกติเขาขึ้น 2 ใช่ไหมครับ ถ้าหากเราเลือกนิสัยนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มให้อีกนะครับ จะเพิ่มเป็นโบนัสเล็กน้อยให้อีกนะครับ ถ้าเล่นนิสัย Grouchy นะครับ ก็คือจะเพิ่ม Attack และ SP ให้อีกเล็กน้อยนะครับ แต่ละ ของแต่ละเลเวลนะครับ ถ้าหากเราเล่นนิสัย Rough นะครับ อันที่2นะครับ ในแต่ละเลเวลนะครับ ก็จะเพิ่ม โบนัสพลังโจมตี Attack เข้าไปเยอะทีเดียวครับ แต่เพิ่มอย่างเดียวนะฮะ ถ้าเราเล่น Grouchy ก็จะเป็นเพิ่มทั้ง Attack และ HP และ SP นะครับ2อย่างอย่างละนิดหน่อยนะครับ ถ้าเล่นเป็น Rough ก็เพิ่มอย่างเดียวไปเลยเยอะๆเลยนะครับ ก็ทั้ง 12 นิสัยนี้ก็จะมีส่งผลต่อ stat นะครับ แตกต่างกันไปนะครับ Logical ก็เพิ่ม Spirit กับ Speed นะครับ โยไคที่เป็นสายโจมตีเวทนะครับ ที่มีความเร็วและพลังโจมตีเวทเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ ให้อัพ นิสัยนี้นะครับ แล้วก็เก็บเลเวลครับ จะได้เพิ่มทั้งพลังโจมตีเวทและ speed แต่ถ้า โยไคตัวนั้น speed น้อยมากนะครับ เรากะว่าโอ้ไม่น้อยขนาดนี้เราไม่ต้องไปเพิ่มมันละ เพิ่มแต่พลังเวทไปเลยก็คือใช้นิสัย Brainy ครับ คือมันจะเพิ่มสปิริตนะฮะต่อเลเวลนะครับ เยอะกว่านิสัย Logical นะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราเลือก attitude แล้วนะครับ นิสัยเหล่านี้ครับ มันจะไปส่งผลต่อการกระทำของโยไคนะครับ การกระทำของโยไคนะฮะก็คือ ถ้าหากเราเลือกนิสัย สมมุติว่าเป็น laugh นะครับ นิสัยที่2นะครับคำสั่งที่เลือกทำนะครับ ก็คือถ้าหากโยไคมีนิสัยนี้นะครับ เขาจะเน้นโจมตีด้วยท่าโจมตี attack มากเป็นพิเศษนะครับ โจมตีอย่างเดียวเลยนะครับ แทบจะไม่ใช้อย่างอื่น ไม่ใช้สิง ไม่ใช้ท่าเทคนิคนะฮะ ไม่ใช้การป้องกันนะครับ คือเขาจะเน้นโจมตีอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นเกาชี่นะครับ ก็คือ คำสั่งที่เขาเลือกทำคือโจมตีด้วย attack นะครับ ไม่มีเครื่องหมายบวก นั่นก็คือเขาจะเน้นโจมตีครับ แต่จะ มีไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ เล็กน้อยนะฮะ แต่เน้นคือเน้นโจมตีนะครับ ถ้าหากเราอยากให้เขาใช้สิงบ้าง หรือว่าใช้ท่าเทคนิคบ้างก็คือเรื่องนิสัยเกาชี่ครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากตีอย่างเดียวเลยนะครับ มาปล่อยมาปุ๊บฟันศัตรูอย่างเดียวเลยก็คือใช้นิสัย laugh นะฮะ ต่อไปนะครับ ก็คือผม list เอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ไปดูได้นะครับ โยไคแต่ละตัวจะมีสายที่แตกต่างกันนะครับ เราจะเลือกสายของมันเนี่ย เราต้องดูก่อนว่า ถ้าทั้ง3นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับ ขอเอาเป็นตัวอย่างเป็นเจ้า Snartle นะฮะ เจ้าตัวนี้ strength เยอะมากครับ 272 ครับ ดังนั้น เราก็เลือกให้มันใช้ท่า attack นะครับ ดู 4 ช่องนะ ซ้ายบนก็จะเป็น attack นะครับ เนี่ยนะฮะ คือเราเน้นให้มันใช้อย่างอันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าท่าเทคนิคเนี่ยมันใช้เป็นพลังโจมตีเวท นะครับอัดพลังโจมตีของมันคือ 35 นะครับ แล้วก็ใช้พลังโจมตีเวทด้วยนะครับ พลังโจมตีเวทของเจ้า Snartle เนี่ยมันแค่ 121 เองครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องใช้อันนี้เลยฮะ skill สิงของมันนะครับ คือทำให้ศัตรูเนี่ย ขยับไม่ค่อยได้นะครับ คือทำอะไรไม่ค่อยออกนะครับ ก็คือไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ถ้าเป็น Snartle โจมตีแรงขนาดนี้เนี่ย เน้นให้มันโจมตีอย่างเดียวไปเลยดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกนิสัย Laugh นะฮะ เห็นไหมครับ Attitude คือ Serious and Laugh นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนิสัยด้านหน้าทีหลังนะครับ เราไปพูดถึงอันหลังก่อนนะครับ นี่ก็คือการเลือกนิสัยนะครับ ให้มันตรงต่อ โยไคของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะอัพเลเวลของโยไคนะครับ เวลาที่เราจะอัพเลเวลของโยไคเราอย่าเพิ่งไปเลือกนิสัยที่ เลือก คำสั่งเลือกทำนะครับ อย่าเพิ่งไปเลือกนิสัยที่เราต้องการอันนั้นนะครับ ให้เราเลือกนิสัยที่ส่งผลต่อ stat ก่อนครับ อย่างเช่นเจ้า Snartle นะฮะ สนาเทิลนะครับผมใช้นิสัย Rough ก็จริงนะครับตอนนี้นะฮะแต่จะเห็นได้ว่า ผมมี speed สูงถึง 226 นะฮะ226 นี่คือตอนผมอัพเลเวลนะครับตอนผมอัพเลเวลผมไม่ได้ใช้นิสัย Rough ครับผมใช้นิสัย Twist นะฮะTwist นะครับดูที่นิสัย Twist ครับ Twist เนี่ยคำสั่งที่เลือกทำคือเขาไม่ค่อยโจมตีนะฮะเขาจะเลือกสิงศัตรูมากกว่าครับแต่ว่า เลเวลตอน level up เนี่ย เขาจะเพิ่ม Attack และ Speed ครับ คือโยไคตัวนั้นนะครับจะได้ทั้ง Attack และ Speed นะฮะแต่ว่าตอนสู้เนี่ยมันจะใช้ท่าสิงเยอะกว่าท่าโจมตีซึ่งตอนเก็บเลเวลเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุมนะครับมันจะไม่ค่อยตีนั่นเองมันเน้นสิงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าเวลา level up เราก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นมาทั้ง Strength และ Speed นะครับเมื่อเราอัพจนเลเวล99 แล้วนะครับ นิสัยไม่ส่งผลด้านการอัพพลังแล้วนะครับเราค่อยเปลี่ยนนิสัยกลับไปเป็น Rough นะฮะให้มันเน้นโจมตีแทนนะครับนี่ก็คือวิธีการฝึกโยไคนะครับคือเราต้องใช้วิธีนี้นะฮะเราอย่าเพิ่งไปเลือกนิสัยที่ เป็นเกี่ยวกับการกระทำนะครับอันนั้นเลือกสุดท้ายเลยฮะตอนที่เรา เก็บเลเวลครบแล้วนะครับค่อยไปเลือกตอนสุดท้ายเลยนะฮะเอาละครับเรารู้แล้วนะครับว่าการอัพเลเวลของโยไคเนี่ยมันส่งผลต่อ stat ด้วยนะครับเนื่องจากนิสัยนะฮะเดี๋ยวเราจะผมจะ ทำให้ดูนะครับว่าเลเวล1ถึงเลเวล100เนี่ย stat มันต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเราไปพูดถึงนิสัยตัวหน้ากันครับที่เขียนว่า serious นะฮะอันนี้เป็น stiff นะครับ serious อันนี้เป็น carefree นะครับ นิสัยอันหน้านะครับคือนิสัยที่ ส่งผลคิดกันง่ายๆเลยครับโยไคนะครับเกมโยไคเป็นเกมที่ เราจะให้ monster ของเราออกไปสู้นะครับมันจะเป็นระบบ auto นะครับเราสั่งให้มัน ทำอะไรเนี่ยได้แค่ การใช้ท่าไม้ตายอย่างนี้นะครับการเล็งเป้าหมายนะครับแต่ว่าตอนที่มันสู้ตามปกตินะครับตอนใช้ท่าโจมตีปกติเนี่ย เราแค่ฝึกมันมาแล้วให้มันไปสู้ด้วยตัวเองนะครับ ดังนั้นเกมนี้ก็เลยมีการเขาเรียกว่า อู้นะครับอู้งานนะครับคือไม่ทำอะไรเลยนะครับเสีย turn ไปฟรีๆนะครับนิสัยตัวหน้านะครับคือนิสัยที่ส่งผลต่อการอู้นั่นเองครับ ถ้าหากเป็นนิสัย carefree นะครับมันจะมีอยู่ 4 นิสัยนะครับมี loafer มี carefree มี stiff แล้วก็มี serious นะครับถ้าเป็นนิสัย carefree คือ มันจะอู้บ่อยนะครับอู้บ่อยที่สุดเนี่ยคือ loafer นะฮะ รองลงมาก็คือ carefree นะครับต่อไปก็คือ stiff นะฮะ stiff นี่คืออู้น้อยแล้วนะครับถ้า serious เนี่ยคือแทบจะไม่อู้เลยครับ ดังนั้นเวลาที่เราเก็บเลเวลครบแล้วนะครับหรือว่ายังไม่ครบก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับไปใช้หนังสือเล่มนี้ฮะ A Serious Life นะครับจะทำให้โยไคของเรานะครับเปลี่ยนนิสัยนะฮะเดี๋ยวใช้ให้ดูครับ ใช้ใส่เจ้าตัวนี้นะครับเจ้า โอฟาจูนนะครับ พอใช้เสร็จแล้วนะฮะเราลองเปิดกลับไปดูครับ โอฟอร์จูนของเรานะครับ เมื่อกี้นะครับนิสัยคือ Carefree พอใช้หนังสือ A Serious Life ให้มันแล้วเนี่ยนิสัยมันกลายเป็น Stiff ครับก็คือมันอู้น้อยลงนะครับ เวลาที่เราเล่น เกมโยไคเนี่ย ถ้าหากเราจะเอาไปสู้นะครับอย่าลืมนะครับสำคัญมากๆคือต้องให้มันกินหนังสือเล่มนี้นะฮะไม่ใช่กินต้องให้มันอ่านหนังสือเล่มนี้ครับมันจะได้เปลี่ยนเป็นนิสัยที่มันขยันกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับไอ้นิสัยตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มนะครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ Snouther ของผมนะครับตอนแรกนิสัยของมันคือ Loafer เลยครับแต่พอผมเก็บเลเวลไปจน 99 แล้วนะครับมันก็ขยันขึ้นครับจนกลายเป็นซีเรียสในที่สุดนะฮะ แต่ก็ผมก็ให้มันอ่านหนังสือด้วยนะครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับก็กลายเป็น Stiff นะครับ ยังไม่สุดนะครับแต่ก็ถือว่าอู้น้อยแล้วครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอาละครับเรารู้วิธีการ จัดนิสัยแล้วนะครับวิธีการอัพเลเวลแล้วนะครับเราไปดูนะครับผลของการอัพเลเวลที่ส่งผลต่อ stat อย่างเต็มที่เลยนะครับ เอาละครับผมจะให้เจ้า O Fortune นะครับมันเพิ่ม speed แล้วก็ Spirit นะครับ Speed และ Spirit เนี่ยจะต้องใช้นิสัย Logical นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับเราก็มาเลือกหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือ Skill Compendium นะครับมันจะทำให้ มันเป็น logical อยู่แล้วโอ้ขอโทษทีฮะมันเป็น logical อยู่แล้วนะฮะ ถ้าหากเราอยากให้มันเป็นนิสัยอื่นนะครับอย่าง Brainy นะครับบวกอันนี้จะบวกแต่ Spirit เน้นๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองที่ Brainy แล้วกันนะให้มันเน้นแต่ Spirit เลยนะครับ เราเปลี่ยนนิสัยมันเป็นอันนี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองอัพเลเวลมันดูครับ ว่า พอถึงจุดหนึ่งนะครับ มันจะ ได้ stat เพิ่มไปขนาดไหนฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เราจะกิน Holy Orb ให้หมดเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าเลเวลจาก1ถึง50นะครับ มันส่งผลเยอะขนาดไหนฮะ เอาละครับน่าจะได้เลยสักเลเวล60นะฮะโอเคเรียบร้อยครับเลเวล60แล้วนะครับเจ้า O Fortune ของเรา นะฮะ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับเราเลือกนิสัย Brainy นะครับพออัพเลเวล1นะจนถึง60นะครับค่า stat โบนัสที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้สปิริตมันเนี่ยสูงถึง161เลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูครับถ้าเราใช้นิสัยอื่นครับและเราให้มันอัพเลเวลถึง60เท่ากันเนี่ย ค่า stat มันจะต่างกันไปแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยฮะ เรารีเกมกลับมานะครับ ตอนที่เรายังไม่อัพเลเวลเจ้า O Fortune นะครับ นี่ครับ O Fortune ตอนนี้นิสัยของมันก็คือ logical นะครับ เมื่อกี้เราให้มันเป็นนิสัย brainy เราอัพเลเวลนะครับ เพื่อที่จะบวก spirit นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะฮะ ให้เป็นอันที่เห็นชัดๆเลยนะครับ เอาเป็น logical นี่แหละฮะ เอ๊ะ หรืออย่างอื่นดี อ่ะเอาการ์ดแล้วกัน เอาเป็นการ์ดนี่แหละนะครับ ให้มันเพิ่ม defense นะฮะ เพิ่มพลังป้องกันแบบ อย่างเดียวนะครับ โอเค กลายเป็นนิสัยเพิ่มพลังป้องกันแล้วนะครับ เมื่อกี้พลัง สปิริตของมันนะครับ สูงถึง 161 ครับ แต่ถ้าเราใช้นิสัยนี้ครับ นิสัย collected นะฮะ ดูซิว่า พออัพถึงเลเวล 60 เท่ากันเนี่ย สปิริตจะลดไปแค่ไหน แล้วพลังป้องกันนะครับ จะบวกไปแค่ไหนฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เลเวล 60 เท่ากันแล้วนะครับ เท่ากับอันเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่านิสัยเราต่างกันนะครับ เมื่อนิสัยต่างกันครับ ไปดูครับ เมื่อกี้นี้นะครับ พลังสปิริตของเราคือ 161 ครับ แล้วก็ defense นี่ไม่ถึง 100 นะฮะ แต่พอเราเปลี่ยนนิสัยครับ และอัพเลเวลมาจนถึงเลเวลเท่ากันนะฮะ จะเห็นได้ว่าค่าพลังมันแตกต่างกันไปเลยนะครับ ตัวนี้กลายเป็น O Fortune ที่มีค่าพลังป้องกันเนี่ยสูงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ 130 เลย แล้วก็สปิริตเนี่ยลดลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณลดลงไปประมาณ 25-30 นะฮะ นี่ก็คือ ค่า stat นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่ง ส่งผลโดยตรงกับนิสัยนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาที่เราจะเลือกฝึกฝนโยไคเนี่ยให้เรานะครับ ไป เลือกนิสัยที่มัน ส่งผลที่เพิ่ม stat ที่เราต้องการนะครับ ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ พอเลเวล100นะครับ แล้วมันจะไม่บวกไม่ลบอีกแล้วนะครับ ค่อยให้เราเปลี่ยนนิสัยกลับไปอย่างนิสัยที่เป็น เลือกการโจมตีแทนนะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการฝึกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะส่งผลต่อการต่อสู้นะครับ ก็คือเราฝึกมาแล้วค่าพลังเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ พลังโจมตี พลังเวทอะไรอย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ส่งผลนะฮะก็คือ เลเวลของท่านะครับ ดูให้ดีนะฮะ ที่ ท่าทั้ง 4 นี้นะครับ จะมีเลเวลอยู่นะครับ อย่างท่า Attack Ventilator นะครับของเจ้าชิวฮวาตัวนี้นะครับ คือเลเวล3นะฮะ ส่วนท่าเทคนิคคือเลเวล4นะครับ ถ้าหากเราอัพเลเวลตรงนี้เนี่ย ค่าพลังโจมตีมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ วิธีการที่จะอัพค่าพลังตรงนี้ก็คือ อัพเลเวลตรงนี้นะครับก็คือใช้ท่านั้นบ่อยๆครับถ้าเราโจมตีบ่อยๆ Attack ก็จะเพิ่มนะครับถ้าเราใช้ท่าเทคนิคบ่อยๆเทคนิคก็จะเพิ่มนะครับเช่นเดียวกันนะครับSoultimate หรือท่าไม้ตายนะครับถ้าใช้บ่อยเลเวลก็จะเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าหากเราใช้วิธีนั้นเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานไปนะครับดังนั้นมันจะมีวิธีการคือให้อ่านหนังสือนะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ Hidden Hit นะฮะคือหนังสือที่จะบวกเลเวลของ Attack Skill นะครับ Top Technique นะครับจะเพิ่มเลเวลของเทคนิคนะฮะส่วน Soul Secret นะครับก็จะเพิ่มของเลเวลของSoultimate หรือว่าท่าไม้ตายนั่นเองเดี๋ยวลองใช้ให้ดูครับ นี่ฮะ ให้มันอ่านเข้าไปนะครับจากเลเวล3กลายเป็นเลเวล10นะครับติดมงกุฎเลยนะครับ เช่นเดิมครับเราให้ มันอ่านเข้าไปนะฮะ ให้อ่านให้เต็มที่เลยครับ กลับไปดูกันครับว่าค่าพลังมันส่งผล เพิ่มขึ้นขนาดไหนครับ ไปดูกันครับเมื่อกี้ครับท่าแรกนะครับ Ventilator นะครับอัด60เองนะครับแต่ว่าท่าแล้วก็ท่าที่2อัด80กว่าแต่พอเราอัพเต็มเนี่ย อัดเพิ่มขึ้นกลายเป็น100เลยนะครับคือแรงขึ้นเยอะเลยนะครับดังนั้นการจะทำให้โยไคของเรานะครับมีค่าพลังทุกอย่างที่ perfect นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ จากการอัพเลเวลนะครับเลือกนิสัยให้ตรงนะครับให้ได้พลังที่ต้องการนะครับพอเลเวล100ปุ๊บค่อยไปเปลี่ยนนิสัยนะฮะให้มันออกท่าตามที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คืออัพเลเวลของท่าโจมตีทั้งหมดให้เยอะที่สุดนะครับ ทางที่ดีคือให้เต็มไปเลยนะครับการพลังโจมตีของมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับก็ จบไปแล้วนะครับนี่ก็คือการฝึกฝนโยไคนั่นเองนะครับการที่เราจะทำให้โยไคของเรานะครับเก่งที่สุด ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็ มีขั้นตอนนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราอยากให้โยไคของเราเก่งนะครับเราต้อง ฝึกมันตั้งแต่ต้นเลยนะครับอย่าเพิ่งไปฝึกทีหลังนะฮะโอเคครับเมื่อเรารู้วิธีแล้วนะครับก็อย่าลืมไปฝึกโยไคให้เก่งๆกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับกับ Penguin Hut Monster และเกมโยไคครับผม